بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ความรู้นั้นมีความประเสริฐความรู้เป็นสิ่งที่ดีความรู้เป็นสิ่งที่จะต้องค้นหาและให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นผู้รู้ ครูอาจารย์ก็จึงเป็นบุคคลซึ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะฉะนั้น การเตากีรุลอุลามะการให้เกียรติกับครูผู้รู้ครูอาจารย์เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อัลลอฮฺตะอาลาบอกยารฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูวัลลซีนะอูตุลอิลมิดะรญาต อัลลอฮฺยกระดับคนที่มีความรู้นั้น คนที่มีอีหม่านและมีความรู้นั้นมีดะรญะห์ที่สูงส่ง เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องจำเป็นอยู่เองนะครับที่เราจะต้องให้เกียรติ หมายความว่ายกตัวอย่างในหมู่บ้านของเราใครเป็นผู้รู้ครูอาจารย์ ครูสอนศาสนานะครับครูสอนสามัญครูสอนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความรู้โดยเฉพาะครูสอนศาสนาแล้วก็ครูสอนกุรอาน โดยเฉพาะครูสอนกุรอานครูสอนฟารดีนนี่ต้องให้เกียรติมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นบุคคลซึ่งที่ จะพาเราไป สู่หนทางที่จะเดินทางสู่สวรรค์ นักวิชาการบางท่านนะครับเขาจะพูดว่า อันพ่อแม่เนี่ยนะครับ ก็ เหมือนกับว่าพ่อแม่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกให้กำเนิดลูก ก็หมายความว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ให้เกิดนั่นแหละนะครับ พ่อแม่ก็คลอดลูกออกมา นักวิชาการก็บอกว่า พ่อแม่เนี่ยประมาณว่าเอาลูกจากฟ้ามาสู่ดิน หมายถึงยังไงก็หมายถึงว่า คนเราเนี่ย ตอนที่อยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยก่อนที่จะมาเกิดนะครับ เราจะอยู่ในโลกวิญญาณ แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้มาเกิดทีนี้การมาเกิดเนี่ยก็จะมาเกิดโดยผ่านท้องของแม่แล้วก็ผ่านแม่ แล้วก็พ่อ เพราะนั้นประมาณว่าเขาอุปมาเหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เหมือนกับว่ารับเราดีกว่านะรับเราจากฟ้าจากโลกวิญญาณมาสู่โลกแห่งแผ่นดินนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะกลับไปสู่สวรรค์ได้อย่างไร นะเราจะกลับไปสู่สวรรค์ได้ก็ต้องศึกษาหาความรู้ นะครับครูอันดับหนึ่งก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ท่านรอซูลนั้นคือครูคนแรกครูคนสำคัญที่จะสอนที่จะพาพวกเรากลับไปสู่สวรรค์ ท่านรอซูลสอนเรื่องต่างๆที่มันอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานให้กับซอฮาบะห์แล้วก็สอนเรื่องราวต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ลงวะฮีมาให้เพื่อให้เราปฏิบัติตัวปฏิบัติตนได้ถูกต้องแล้วก็จะเดินทาง กลับไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ และทีนี้ประการต่อมาก็คือคนที่จะมาทำงานแทนรอซูลคือใครก็คืออุลามะผู้รู้ครูอาจารย์นี่แหละ ดังที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอินนามัลอุลามะ อินนัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะ คนรู้ คนมีความรู้ คนสอนคือทายาทนบี เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็จะเอาศาสนามาสอนให้เรา นะครับการสอนให้เราคือสอนเรื่องของอีหม่านข้างในการปฏิบัติข้างนอกให้ทุกอย่างมันสอดประสานส่งเสริมกันได้ถูกต้องตามกุรอาน แล้วก็หะดีษหรือเหมือนกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้น เมื่อถูกสอนเรียบร้อยแล้วปฏิบัติถูกต้องก็จะเดินทางสู่สวรรค์ เพราะนั้นเขาจึงได้ยกตัวอย่างว่าอุปมาว่าครูก็เหมือนว่าพ่อแม่คนอีกคนหนึ่งคนที่สองก็จริงแต่จะเป็นคนที่พาเราจากแผ่นดินดุนยานี้ขึ้นสู่สวรรค์ นะครับนี่คือการอุปมาอุปไมย ให้เห็นว่าจริงๆแล้วครูนี้มีความสำคัญนะ ที่จะนำเรากลับไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะวางระเบียบให้กับเราสอนอีมานให้กับเราสอนอามันให้กับเราฝึกปฏิบัติให้กับเรา ได้อย่างถูกต้อง เวลาจะเนียดนะครับเวลาจะผูกพันกับอัลลอฮ์จะผูกพันอย่างไร อัลลอฮ์มีซีฟัตอย่างไรอัลลอฮ์มีอัสมะนามชื่อพระองค์อย่างไรจะศรัทธาอย่างไรครูก็จะสอน พอสอนเสร็จเรียบร้อยก็จะละหมาดอย่างไร นะครับจะให้ถูกต้องจะรอเกาะแค่ไหนถูกต้องจะสยุดอย่างไรจะอ่านฟาติฮะห์อย่างไรให้ถูกต้องอ่านตะฮิยัตอย่างไรให้ถูกต้อง นะครับจะฝึกจิตใจอย่างไรให้มีคุชัว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นกระบวนการที่จะ นำไปสู่สวรรค์ของเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่เองนะครับที่เราจะต้องให้เกียรติกับผู้รู้ครูอาจารย์ นะครับเพราะฉะนั้น มีคำพูดของนักปราชญ์บอกว่ามินัสซุนนะอัยยุวักรุอุลามะอุนะ นะเป็นซุนนะห์เลยในการที่เราจะต้องให้เกียรติผู้รู้ครูอาจารย์ เจอครูบาอาจารย์นะครับเจอก็อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ ให้เกียรติครูเขาจะไปบอกว่ามาให้สลามกับฉันสิอะไรก็ มันก็ไม่ดี แต่ครูบางคนเขาก็ให้สลามกับเด็กเนี่ยอัสสลามุอะลัยกุมเพราะฉะนั้นเด็กเจอครูเนี่ยให้สลามกับครูเพราะว่าครูเป็นผู้ที่สอนเรา นะครับครูเนี่ยสอนอลีฟตัวหนึ่งบาตัวหนึ่งนะครับบิสมิลลาห์อายะห์หนึ่งก็ถือว่าเป็นครูเป็นคนที่จะ ให้เราเนี่ย ชี้นำเราไปสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับเราต้องให้เกียรติผู้รู้ครูอาจารย์ อะฮดุสสลัฟนะคนหนึ่งจากชาวสลัฟก็กล่าวกับเชคของเขาว่ากับครูก็ว่าลาอักุดูอิลลาบัยนะยะดัยกะ ฉันจะไม่นั่งนะยกเว้นต่อหน้าท่านคือธรรมดาจะไม่นั่งกับใคร นะ อูมิรนะอันนะตะวาฎะลิมันนะตะอัลลัมมินฮูเราได้ถูกใช้ให้มีการถ่อมเนื้อถ่อมตน กับคนซึ่งที่เป็นครูของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนเคารพเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยที่เราจะต้องบ่มเพาะ ลูกหลานของเรานะครับให้เชื่อฟังครูบาอาจารย์ให้เกียรติครูบาอาจารย์ แล้วก็ต้องอดทนในการเรียนรู้นะครับแล้วเราก็จะได้วิชาความรู้ได้อีหม่าน แล้วอย่างที่ว่าแหละนะครับความรู้ประกอบด้วยความรู้อีหม่านอามันแล้วก็ความรู้ในเชิงการปฏิบัติ นะครับโดยเฉพาะยิ่งอีหม่านเป็นเรื่องใหญ่นะครับซอฮาบะห์ได้บอกว่าตะอัลลัมนันอีมานกอบละอันนะตะอัลลัมันกุรอานเรา เรียนอีหม่านเรียนศรัทธากับรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มักกะฮ์เนี่ยก่อนจะเรียนกุรอานเสียอีก นะครับเพราะแน่นอนเหลือเกินในช่วงนั้นพวกเราไม่มีศรัทธาในอัลลอฮ์เรามีชิริกเราตั้งภาคีเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องอีหม่าน นะครับและหลังจากนั้นเราก็ไปเรียนรู้กุรอานฟัสดาดะอีมานุนะอีหม่านของเราก็เพิ่มขึ้นไปอีกเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนนะครับต้องประกอบด้วยหลายๆส่วนด้วยกันนั่นก็คือสอนอีหม่าน นะสอนอามันสอนทักษะการปฏิบัติสอนทักษะนู่นนี่นั่นนะครับให้กับเยาวชนคนของเรา เพื่อให้อุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้มีโอกาสกลับสู่สวรรค์กันทุกคนครับเพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติครูบาอาจารย์กันนะครับอย่าลบหลู่ครูบาอาจารย์ อย่าทำให้ครูบาอาจารย์เสียใจอย่าดื้อกับครูบาอาจารย์ สุดท้ายนี้ก็ขอรับ ให้พวกเราเป็นคนดีของอัลลอฮ์เป็นคนดีของครูบาอาจารย์ทุกคนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์